อยู่ดีๆไฟก็ไหม้กระถางต้นไม้พลาสติกโดยที่ไม่ทราบสาเหตุคุณผู้ชมดูใบไม้นะครับ ไหม้อย่างง่ายดายเลยคุณผู้ชมโดยลองเอามือมาให้มันรวมแสงดูซิแป๊บเดียวเองครับมันร้อนมากตอนนี้ อยู่ดีๆไฟก็ไหม้กระถางต้นไม้พลาสติกโดยที่ไม่ทราบสาเหตุโพสต์นี้ขอเป็นคลิปเตือนภัยนะครับว่าอุบัติเหตุไฟไหม้อาจเกิดขึ้นได้ทุกกรณีเพื่อไม่ให้ทุกคนนั้นประมาทเหมือนผมบางทีสิ่งที่เรามองข้ามเล็กๆน้อยๆนี้อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้บ้านในทั้งหลังอาจจะเสียหายนับล้านนับแสนก็ได้ครับโดยต้นเหตุของไฟไหม้กระถางนี้มันเกิดจากเก้าอี้มรณะตัวนี้ครับนั่นก็คือเก้าอี้สแตนเลสเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยผมพยายามที่จะหาสาเหตุว่าถังขยะพลาสติกของผมใบนี้มีรอยไหม้เกิดขึ้นได้อย่างไรซึ่งไม่เคยหาสาเหตุได้เลยครับเป็นที่น่าแปลกใจมาจนถึงทุกวันนี้เลยจนวันนี้โชคดีครับมาสังเกตเห็นกระถางต้นไม้พลาสติกมันเกิดควันมีลักษณะที่ไหม้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรก็เลยสงสัยเก้าอี้มรณะตัวนี้เลยครับโดยลองเอามือมาให้มันรวมแสงดูซิแป๊บเดียวเองครับมันร้อนมากตอนนี้มันเหมือนกับแว่นขยายที่เราเล่นตอนเด็กๆเลยนะครับลักษณะมันจะเว้าลงแบบนี้ คุณผู้ชมดูใบไม้นะครับ ไหม้อย่างง่ายดายเลยคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมนึกไม่ถึงมากๆครับจึงออกมาเตือนคุณผู้ชมนะครับว่าอย่าประมาทกับเก้าอี้สแตนเลสที่มีลักษณะแบบนี้นะครับเพราะมันสามารถรวมแสงได้โอเคเราอาจจะตั้งไว้ข้างนอกแต่ถ้ามันไปติดเชื้อไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไม้หรือเศษหญ้าแล้วมันปลิวเข้าบ้านเรานะครับอาจจะไหม้นะครับทำให้เกิดความเสียหายในบ้านเราก็ได้หรือถ้ามารวมแสงและส่องไปที่อะไรที่เป็นไม้อย่างเช่นตั่งนั่งที่เป็นไม้บ้านที่เป็นไม้เถียงนาน้อยที่เป็นไม้มันก็ติดไฟและก็ลุกไหม้นะครับมีแบบนี้ใช้ได้แต่อย่าเอาตากแดดเหมือนผมนะครับอยากจะให้แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยยังไม่ทราบเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายที่มันอาจจะใหญ่กว่านี้ทุกคนควรจะรู้และไม่ควรประมาทนะครับเก้าอี้มรณะครับ
หรือกฎหมายไม่มีความหมาย
เปิดศึกดวลปืนเปรี้ยวฆ่าหันศพ
ยิงดาว คณะกีฬาครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจไม่ออกเสียหายโผล่แฉ